สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐพัฒน์ พลพะ ป.2/7 เลขที่ 24 ชื่อหนังสือที่สนใจ หนังสืออ่านเพิ่มเติม มานะมานี ประเภทหนังสือ เป็นหนังสืออ่านเพิ่มเติมความรู้ สาระสำคัญของหนังสือ เป็นรูปแบบการใช้ชีวิตวัยเด็กของมานะมานี ปิติ ชูใจ วีระ และเพื่อนๆ ซึ่งมีสัตว์เลี้ยงเป็นแมวชื่อสีเทา ม้าชื่อเจ้าแก่ สุนัขชื่อเจ้าโต หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่นำไปอ่าน และเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ